สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ตอนนี้นะฮะเราอยู่กับรายการอะไรก็ไม่รู้นะฮะตอนนี้ยังเป็น <laughs> ผีหลอกวิญญาณหลอนอยู่นะครับ ตอนนี้นะฮะก็มีเนื้อหาดีๆนะครับ เอามาบอกน้องๆนะครับ เพื่อนๆนะครับที่ใช้งานเครื่อง ซี เอ็น ซี นะครับนะแบบว่าเป็นตัวเลือกนะครับที่ง่ายมากๆนะครับ ในการที่เราจะทำเส้นนะครับ หรือว่าออกเส้นนะครับนะแป๊บหนึ่งนะฮะขอเช็คก่อน
ที่ง่ายมาก
โอ้ชัดด้วยนะครับผมแหมระบบ stream หลอกๆนะฮะของเราตอนนี้นะครับ <laughs> กำลัง pre ระบบอยู่นะครับ แป๊บหนึ่งนะฮะอ่าเดี๋ยวส่งนะปึ๊บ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 อ่า ซี เอ็น ซี ฉบับง่ายนะครับนะเอ่อปุ๊บปุ๊บตอนนี้นะฮะนั่งอยู่กับนะฮะอาจารย์น้องอาร์มด้วยนะครับ ตอนนี้ <laughs> นะครับผมอยู่ด้วยนะครับ อ่ามีคนถามนะครับเข้ามานะครับนะ ว่าเอ่อปีนี้มีงานทรายไหมครับพี่ป๊อปนะครับ มีนะครับทราย เอ ซี Expo นะครับ มีเหมือนเดิมนะครับ ปกตินะฮะส่วนวันที่ก็รู้สึกจะ สิบสองถึงสิบห้า พฤศจิกายนนะฮะอันนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวมาอัปเดตกันอีกทีนึงนะครับผมนะอ่ะอย่างนี้นะครับ วันนี้นะฮะเดี๋ยวจะเอาโปรแกรมตัวหนึ่งนะครับ มาบอกเพื่อนๆนะครับ ซึ่งเป็นโปรแกรมที่นะฮะกุนซือนะครับนะ แล้วก็ที่ปรึกษาแล้วก็เพื่อนนะครับ ก็คือเจ้าของบริษัท แอล ที Media นะครับอายงนะครับ พี่ยงเฮียยงนะครับ แล้วแต่คนจะเรียกนะครับ ก็ส่งโปรแกรมนี้มาให้ลองใช้กับเครื่อง ซี เอ็น ซี Suda นะครับ อันนี้นะฮะ ก็ปกติเนี่ยเวลาเราตัดนะครับ ซี เอ็น ซี Suda เนี่ยก็คือตัวโปรแกรม Router แปด ใช่ไหม Router แปด นะฮะ มันก็จะมีมันต้องใช้ Dongle นะฮะ ตัวหนึ่ง Dongle Docking อะไรสักอย่าง
โปรแกรมมากับเครื่อง
อ่า มันจะแถมมากับเครื่องนะครับ
โปรแกรมแท้เป็นกล่องเลย
คราวนี้พอถามไปปุ๊บเนี่ยซื้อเพิ่มได้ไหมนะฮะ ก็ สองหมื่น กว่าบาทนะครับ ก็ไม่ได้นะฮะ ความสะดวกมันก็เลยไม่มี เพราะว่าต้องออกเส้นอยู่เครื่องเดียวอ่ะทั้งร้านนะครับ ก็ไม่สะดวกเลยนะครับ อันนี้นะฮะ ก็เลยนะครับ ก็เลยถามไปนะครับนะ กับพี่ยงนะฮะ ก็ได้มานะครับ ตอนนี้นะฮะ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับ ว่ามันง่ายขนาดไหน ง่ายถึงขนาดที่เราไม่ได้ถามใครเลยอ่ะ เรางมกันเองเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะฮะ อยู่นี่นะฮะ นี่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 ได้อยู่นี่นะฮะหมุนกล้องนิดนึงนะฮะ เออ นี่นี่อาจารย์น้องอาร์มนะครับวันนี้นะฮะ อยู่ด้วยนะฮะ อ่า เดี๋ยวเข้ามาอวกาศเหมือนเดิมวันแป๊บนึงนะฮะ คืองมกันเองจริงๆนะครับ เนื่องจากว่าเราเคยใช้นะครับ ในส่วนของตัวโปรแกรมที่เป็น เอ่อ ตอนนั้นเราใช้อะไรวะ เอ็น ซี Studio อ่า
เอ็น ซี Studio
นะครับ แล้วเราก็
อาร์ตแคม
ArtCam นะครับ ขยับมาเป็น เราเตอร์แปดนะน้องอาร์มใช้นะฮะมี เจ จี นะครับนะเอามาแปลงไฟล์อีกตอนนี้คือสนุกมากเลยนะครับ Type สามเพราะมันง่ายมากคือเหมือนจะง่ายง่ายจริงๆง่ายมากๆเลยนะฮะอ่ะเดี๋ยวผมจะเริ่มเลยนะครับนะเดี๋ยวผมจะเริ่มเลยนะครับเพื่อนๆน้องๆที่มี ซี เอ็น ซี นะครับดูไว้ก็ได้หรือใครใช้อยู่เฮ้ยไอ้ป๊อปมึงอ่ะผิดมึงอ่ะมั่วแล้วนะครับทักมาได้นะครับไม่ว่ากันนะฮะด่าได้นะฮะ
ก็เราก็เรามั่วจริงนะ
ฮะ
ก็เรามั่วจริงนะ
เรามั่วจริงนะครับคือผมอะ
มั่วจนใช้ได้อะ
มั่วจนใช้ได้นะครับแล้วก็ใช้ไปหลายงานแล้วด้วยตลกมากเลยนะครับตอนนี้นะฮะอ่ะอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวมาเริ่มต้นกับไฟล์คุณเอกแล้วกันเว้ย <laughs> เอางี้นะเอาตัวนี้ก่อนนะครับอันนี้นะครับคือตัวนี้นะฮะคือไฟล์ตัวนี้เลยนะครับที่จะเอามาทดลองทำนะครับอันนี้ก็เซฟมาเป็น พี ดี เอฟ ให้นะครับเดี๋ยวเอาไปเปิด เอ ไอ ก่อนนะฮะ เว็บอ่าเปิดมาแล้วนะฮะ อันนี้นะครับเดี๋ยวอันนี้มันเปิดมาแล้วนี่หว่าเดี๋ยวก่อนนะ เอาใหม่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  เอาใหม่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  อ่าเอาตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้อันนี้ลบก่อนนะครับนี่ครับตัวนี้ครับ เดี๋ยวเราจะเอาเอาแบบมาตัด ซี เอ็น ซี นะง่ายๆเลยนะครับเดี๋ยวเอามาตัดง่ายๆก่อนนะครับอันดับแรกนะครับเราเปิดไฟล์ออกมานะครับมันก็จะเป็นชิ้นๆแบบนี้นะครับนะเป็นชิ้นๆอย่างนี้เลยนะครับ ทีนี้ เราก็ เอามาเรียงก่อนนี่ได้อีกอันหนึ่งนะฮะก็คือ e-cut นะครับ e-cut นะฮะของผมนะครับนะเราจะใช้เหมือนเหมือนกันนะครับจะอยู่ตรงนี้นะครับนี่นะฮะอาชีไปก็มองไม่เห็นอยู่ดีด้วยว่า e-cut นะฮะ panel นะฮะก็คือพอเรากด nesting เข้าไปปุ๊บเนี่ยเราเลือกเลยนะฮะจะเอาห่างเท่าไหร่นู่นนี่นั่นอันนี้เคยบอกไปหลายคลิปแล้วนะครับพอ apply ปุ๊บนะครับมันก็จะเรียงออกมาเสร็จปุ๊บเป็นอย่างนี้นะครับอ่าเรียงแล้วเรียบร้อยนะครับเรียงแล้ว
เหมือนเสก
เรียบร้อยฮะ
เหมือนเสก
เหมือนเสกปิ้งนะฮะปิ้งเดียวเลยนะครับสวัสดีทุกคนนะครับที่เข้ามาดูด้วยนะฮะอันนี้นะครับ เดี๋ยวเราอ่ะจะเอาเจ้าไฟล์ตัวนี้นะครับเนี่ยไปตัดนะครับเราจะเอาไปตัดนะฮะเสร็จปุ๊บนะครับเดี๋ยวเราเซฟก่อนนะครับเซฟก่อนเอาเป็นว่าเซฟให้เขาอยู่ใน artboard นิดนึงแล้วกันนะครับนะนะเราก็เลือกนะครับให้ artboard มันอมมาในนี้นะครับนะเสร็จปุ๊บก็เซฟเลยนะครับเซฟไปไหนนะครับผมตั้งกล่องไว้นะครับในกล่องนี้นะครับก็คือกล่อง Type สาม เอ ไอ นะครับเราก็จะเซฟเป็น เอ ไอ เอาเวอร์ชั่นที่ ไอ้นี่ที่สุดเลย ต่ำที่สุดนะครับก็คือที่เชอร์นะฮะชื่อชื่อนะครับเป็นเวอร์ชั่นสามนะครับ Illustrator นะเวอร์ชันสามนะครับนะ ปุ๊บกดโอเคแล้วเรียบร้อยนะครับคราวนี้นะฮะเราจะมาใช้โปรแกรมนี้แล้วก็คือเป็น Type สามนะครับก็คืออยู่ตรงนี้นะครับนี่อยู่ตรงนี้นะฮะนี่เอามาไว้ตรงกลางนี่นะฮะ สองอันนะครับ Type สามนะครับตัวนี้นะฮะถ้ากดสมมุติ
เกลียดเสียงมากเลย
เราเปิด <laughs> เดี๋ยวเราเปิดดูอ่ะเปิด double click ก่อนนะฮะ นี่ เป็น มี sound มีเสียงมาด้วยเป็นไง รายการจะหยุดเสียงก็คลิกขวาทีหนึ่งนะครับ เอาใหม่เดี๋ยวให้ดูอีกรอบ โอ้น่ารักมากคือแบบมันกระตุ้นให้คึกคักตลอดเวลานะครับตอนทำงานเนี่ยอ่าเดี๋ยวมันคลิกไปนะครับไม่รู้ปิดตรงไหนด้วยอ่านี่นะฮะ เห็นไหม อ่าเอาหายไปไหนแล้ววะ เอาใหม่เอาใหม่ปิดก่อนนะฮะโอ้โหเสียงผมซาวแบบอยากไป Walking Street มากเลยนะฮะ
ใครรู้บอกทีเอาเสียงเหี้ยนี่ออกไง
เอ่อใครรู้บอกทีเอาออกยังไง อ่านะครับผมคลิกขวาเอาออกเสร็จปุ๊บนะครับนี่ครับนี่คือหน้าตาของตัวโปรแกรมนะฮะ Type สามนะฮะเวอร์ชัน แคด นะฮะ อ่ะนั่นแหละประมาณนี้นะครับนะเสร็จปุ๊บนะครับอันดับแรกนะครับที่เราจะทำกันนะครับก็คือการตั้งไซส์นะครับง่ายๆง่ายมากๆนะครับนี่ฮะหน้าจอนี้ใช่ไหมครับ เรากดนี่เลยข้างบนนะฮะนี่ change นะฮะแล้วก็ไปที่ material นะครับหน้านี้นะครับเขาก็จะโผล่ขึ้นมานะครับให้เรากำหนดวัสดุนะครับเราก็กำหนดเหมือนเดิมนะฮะเหมือนทุกทีอะที่เรากำหนดนะครับก็จะเป็นหนึ่งหนึ่งแปดศูนย์นะครับ เมตรสิบแปดเซนก่อนนะอาจารย์อาร์มอันนี้นะฮะยาวสองสี่ศูนย์ศูนย์อันนี้นะฮะ depth นะฮะก็คือค่าความหนานะครับความหนาของวัสดุนะครับวัสดุหนาเท่าไหร่นะครับอันนี้นะก็คืออันนี้เราจะตัดสิบมิลนะฮะเราก็ให้เป็นเอ่อสิบมิลใช่ป่ะก็เป็นหนึ่งร้อยจุด mm นะครับก็คือหนึ่งเซนนะฮะอันนี้นะครับกดโอเคเข้าไปนะครับหน้าต่างก็จะเปลี่ยนหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับพอเปลี่ยนหน้าตาเป็นอย่างนี้ปุ๊บครับ อันดับแรกนะครับ เดี๋ยวไฟล์เข้ามาก่อนนะฮะไฟล์นะครับเดี๋ยวผมให้เครดิตน้องอาร์มนิดนึงนะครับน้องอาร์มเป็นคนสอนผมนะฮะทั้งหมดเลยนะฮะอันนี้นะครับนะบอกก่อนนะครับ import นะฮะ import นะครับเข้ามาตะกี้เราเซฟชื่ออะไรวะ teacher
Teacher
นะครับกด open นะครับมันก็จะมาอยู่นี่นะฮะอ่ามาแล้วนะครับคือตัวเนี้ยคือตัวที่เราทำงานเมื่อกี้ที่เราเรียงแล้วนะครับพอเราเรียงเสร็จว่าพี่ช่อมาได้ได้
เอ๊ะตัวนี้ คือที่ขายเยอะกว่านั้นใช่ปะ
ใช่
โคไม่เท่ากันใช่ไหม
ฮะ
โคมันไม่เท่ากัน
ไม่เท่าขอบมันเล็กกว่า ตัวมันเล็กโอเค อันนี้นะครับเราลูดนะครับหนึ่งทีนะครับแล้วก็เราจะเอามันมาอยู่ตรงเนี้ยนะฮะก็คือมันก็จะมีเทคนิคนิดนึงนะครับเราคลิกนะครับเลื่อนนิดนึงนะครับแล้วกด เอฟ สอง นะครับเสร็จปุ๊บนะครับเราเลื่อนจุดนะฮะจะให้มันมาอยู่ตรงมุมซ้ายนะครับใส่ค่า x y เป็นศูนย์ ใช่ปะ
ใช่
เออ <laughs> เช็คก่อนเช็คก่อนเดี๋ยวผิดเดี๋ยวผิดนะครับโอเคนะครับอ่าทีนี้นะครับอ่ามันก็มาอยู่ตรงนี้แล้วเรียบร้อยนะครับอันดับต่อไปนะครับ add dog
แอด
คือเราอะ add ไปแล้ว
เราแอดไปแล้ว
add ไปแล้วนะฮะแต่ผมให้ดูอันนี้นิดนึงนะครับ การ group กับ ungroup ของโปรแกรมนี้นะครับน่ารักมากๆเลยนะฮะอ่าดูนะฮะอันอันนี้กรุ๊ปอยู่นะครับอ่าเดี๋ยว ungroup ก่อนนะฮะ อ่า มีเสียง มีเสียงแบบน่ารักมาก มีเสียงด้วยนี่อ่ะเดี๋ยวกลับไปกรุ๊ปใหม่ก่อนทีนึง นี่นะครับ คลิกแล้วมันแบบน่ารักมากเลย ไอ ที ที ungroup นี่นะฮะ มีคนมาหาแล้วนะฮะ ไอทีนะครับเอ่อกรุ๊ป นี่ โอ้โห แล้วแต่ feel เฮ้ย ยังไม่กรุ๊ปเลยกรุ๊ปก่อน อ่ากรุ๊ปจะเป็นเสียง แบบจูบจูบนะครับ ส่งความรักกันหน่อยนะฮะ นิดนึงนะเพราะเสร็จโอ้อันนี้คือเราจะตัดหมดเลยนะครับ คือทั้งทรงทั้งไส้อินตัดออกข้างนอกอะไรพวกนี้นะครับ อ่ะเรากรุ๊ปแล้ว เสร็จปุ๊บ เดี๋ยว add ไป add ดอกก่อน หลายคนอาจจะคิดว่ามันยากนะครับ การ add ดอกนะครับนะ ไม่ยากนะครับ เดี๋ยวเข้าไปหน้านี้ก่อน นี่นะฮะ มันจะมีสีอยู่ครับ ก็คือสมมติเป็นสีดำสีอะไรเงี้ย แต่ว่าหน้าเนี้ย ไม่เอาดีกว่า เอาอันนี้ดีกว่า นี่ฮะ เข้าไปที่ตัวสั่งงานเลยนะฮะ นี่นะฮะ
ไอเจได้ป่ะ
อะไรนะ
ไอเจได้ป่ะ
ได้ได้
มันชื่อว่าอะไรมันมี
มันมีชื่อบอกอยู่นะครับ ก็คือเป็น cam module นะฮะ cam module cam module เนี่ย มันก็จะเป็นตัวให้เราเลือกนะครับ นะ ว่าเนี่ยในเมนูนี้นะครับ ในรายการนี้เนี่ย เนี่ยไอเครื่องไอตัวที่เราทำเส้นมา เราจะตัด หรือเราจะขุด หรือเราจะเจาะรูนะครับ หรือเราจะไปทำอะไรกับมัน วาดสามมิตินู่นนี่นั่นมันมีหมดเลยครับ ตัดแบบ engrave แบบ สอง ดี สาม ดี นะครับ เนี่ยมันมีให้เลือกหมดเลยนะครับ ตรงนี้นะฮะเนี่ยง่ายมากเลยนะฮะอันนี้เนี่ยเราจะตัดนะครับ มันก็จะมี cutting อยู่นะครับ เราก็กดเข้าไปที่ cutting หนึ่งทีนะครับ แล้วมันก็จะบังคับให้เราเซฟนะครับ เป็นนามสกุลของ type สามนะครับ ก็คือ สาม มี สามสิบเอ็ด สามสิบสอง นะครับ เราก็เซฟเข้าไปเลยนะครับ อ่า เซฟเข้าไปแล้ว นี่ครับ หน้าดอกมันขึ้นมาแล้วนะครับ หน้าดอกมันขึ้นมาแล้ว พอขึ้นมาปุ๊บนะครับ ค่าแรกนะครับที่เราต้องไปเลือกนะครับ ก็คือตรงนี้ครับ ไปเลือกดอกนะครับ นะ นี่ อันนี้นะครับ มันจะมีพอกดเข้ามาหน้านี้นะครับ มันจะมีพอคลิกขวาปุ๊บ มันจะมี add to เข้าไป โอ้โห ง่ายนะครับ อันนี้คืออะไร เส้นอ่าเส้นผ่าศูนย์กลาง
ความอ้วนของดอก
อ่าความอ้วนของดอกนะครับ หกมิลนู่นนี่นั่นนะฮะ แต่ทีเนี้ยถ้าเกิดว่าเราวัดในส่วนของตรงนี้นะครับ ว่าดอกเนี่ยเรากว้าง สามจุดอะไรเท่าไหร่นะ สามจุดหนึ่งอะไรนั่นแหละ
จริงมัน สามจุดหนึ่งห้าประมาณนั้นน่ะ
อ่า เรารู้ได้ยังไงนะครับ เราก็ต้องมีนี่ครับ นี่ฮะ นี่ฮะ นี่คือเวอร์เนียดิจิตอลนะครับ นี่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 นะฮะ เพื่อความเป๊ะถูกป่ะอ่า
เป๊ะ
เพื่อความเป๊ะนะครับ แต่ว่าดอกอันนี้เรา add ไปแล้ว
แต่จริงๆก็ใส่สามอะ
ใช่ สมมุติเราใส่ สาม เข้าไปปุ๊บนะครับ แล้วกดโอเคนะฮะ จบแล้วนะฮะ ค่าค่าอื่นๆ พวกนี้เนี่ยคือก็ไม่ต้องไม่ต้องไปสนใจแล้ว อันนี้มันหน้านี้เนี่ยมันเป็นหน้าที่ใช้แบบเอ่อเดี๋ยวปิดก่อนนะฮะ หน้าที่ใช้แบบเลือกดอก auto ได้ด้วย to change change to to change นะฮะ พวกนี้นะฮะ แต่ว่าอันนี้นะครับคือเรา add ดอกไปแล้ว สาม มิลนะครับ เราก็เลือกเลยนะครับที่ สาม มิลนะครับ แล้วกดโอเคปุ๊บ ขึ้นมาแล้วครับ ตรงนี้นะฮะ ก็จะขึ้นว่า สาม มิลนะฮะ ไอ้ข้างเหลืองๆเนี่ย คราวนี้ง่าย อันนี้ง่ายจริงๆนะครับ ก็คือค่า tool path นะฮะ พารามิเตอร์นะครับ ตัวเนี้ย
ความ
เราจะเจาะมันลงไปเท่าไหร่ ใช่ป่ะ
อ่า
เมื่อกี้เราตั้งค่าที่หน้างานไว้ว่า สามมิล
ร้อย
สามร้อย เอ้ยสิบสิบโทษโทษ
ร้อยหนึ่ง
เราตั้งไว้
ตั้งไว้ร้อยหนึ่ง
ตั้งไว้ร้อยก็คือมันจะแผ่นเนี่ยคือหนึ่ง หนึ่งเซนถูกแล้ว อ่ะนะครับ คราวนี้เราจะตัดมันลงไปเนี่ยให้สิบให้หนึ่งเซนเนี่ยมันขาดก็คือแผ่นสิบมิลนะครับ เดี๋ยวเราจะตั้งที่ สิบเอ็ดจุดห้า นะ แล้วเราก็กดโอเค นี่ครับ เส้นตัดมาแล้วครับ ง่ายไหมครับ นี่ เห็นว่าเส้นตัดออกมาในบัตรดลนะครับ ออกมาแล้วเรียบร้อยเลย แค่นี้เลย คือง่ายมากจริงๆอ่ะนะครับ คราวนี้เราก็มาคลิกในเมนูที่สองนะครับ เราก็จะเห็นว่าในช่องรวมนะฮะ ก็คือใน root ของมันเนี่ยนะฮะ มันก็จะมี layer นะครับ เห็นว่า layer หนึ่งนะฮะ ถ้าเราคลิกบวกเข้าไปเนี่ยนะฮะ มันก็จะมีขึ้นมาละ cutting สอง ดี นะ เห็นไหมขึ้นมาละ แสดงว่านะครับ โปรแกรมมันกำลังบอกเราว่า เฮ้ย พร้อมที่จะตัดแล้วนะเว้ย นะครับ นะสวัสดีนะครับ แอดมินเซต้าสุดหล่อ <laughs> นะครับ อ่าโอเคนะครับ คราวนี้เราก็คลิกขวาครับเข้าไปนะครับ ซึ่งขั้นตอนนี้ก็คือจบง่ายๆแค่นี้เลยนะฮะ
คลิกขวาที่ layer หนึ่ง
อ่า คลิกขวาที่ layer หนึ่งนะครับนะ กด matching นะครับโหหน้านี้อะไรก็ไม่รู้วุ่นวายนะฮะ ขึ้นมาเยอะมากนะครับ หน้านี้นะครับเป็นหน้าคำสั่งนะครับ ว่าจะให้มันเริ่มตัดตรงไหน x วง x y นะฮะ อันดับแรกเนี่ยเซฟก่อนนะครับ ก็คือเข้าไปที่ตรงนี้นะครับ เขียนว่า change นะครับ มันก็จะมีเซฟไปที่ C user admin desktop type สาม ก็คือที่เราทำไว้ เดี๋ยวเปลี่ยนชื่อแป๊บหนึ่ง อันนี้เป็น T C C H E R นะครับ กดโอเคหนึ่งที่นะครับนะ แล้วตรงนี้นะครับค่า x y นะครับ ก็คือเป็นศูนย์นะครับ แล้วเราก็กดโอเค แล้วเราก็กด run ปุ๊บ
ใช่ปะ
อะไรวะเนี่ย cannot find tool number เก้า เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นวะ ทำไมหา tool number เก้าไม่เจอ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะฮะ ขอดูหน่อย อ๋อ รู้แล้ว ไปติ๊กถูกมันออกไงเมื่อกี้เนี่ย เดี๋ยวนะ เอาใหม่ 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 อุ๊บ ศูนย์ ศูนย์ ปุ๊บ cer C H E R ปุ๊บ อ่ะ เมื่อกี้นะครับ ดันทะลึ่งไปติ๊กศูนย์ออกนะครับ คือเดี๋ยว เดี๋ยวย้อนให้นิดนึงแล้วกันนะครับ คือตรงนี้นะครับ ใกล้ๆนะครับ ตรงมุมขวามันจะมีลูกศร เอ่อ ที่ติ๊กถูกอยู่นะครับ ถ้าเราไปคลิกมันอะ ไปคลิกมันอะ ถ้ามันหายไปเนี่ยเส้นมันจะไม่ออกนะครับ
เส้นไม่มา
เราต้องคลิกให้มันเป็น ให้เส้นมันออกด้วย ให้ลูกศรมันมาแบบนี้นะครับ นะ อันนี้นะครับ พอเสร็จปุ๊บนะครับ เดี๋ยวเราพับหน้านี้ลงไปก่อนนะครับ แล้วคืองี้จะเอาไปใช้กับเครื่อง พิมพ์ เอ้ยไม่ใช่เครื่อง ซี เอ็น ซี ที่เป็นยี่ห้อซูดะนะครับ เราก็แปลงนะครับเป็น ซี เอ็น ซี Change นะครับ ให้เครื่องซูดะอ่านออกแค่นั้นเองนะครับ ก็กด Open นะครับนะ ก็ใช้โปรแกรม เจ จี นะครับ เข้าไปที่ Type สาม T Type สาม นะครับ ตัวนี้นะฮะ
ไฟล์ที่ Export มาจาก
อ่า Export มาจะเป็น
จากไซต์สาม
dot เอ่อ U ศูนย์ศูนย์ อยู่นอกกล่องนะครับ อ่า อันนี้เจอแล้วนะฮะ ก็กด Open อ่า มาแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็เป็นไฟล์ที่เราจะตัดแล้วนะครับ แล้วเราก็เซฟนะครับ เข้า เจ จี ไปเลยนะครับ เป็นกล่องที่เราเก็บไว้นะฮะ ก็คือ ตั้งชื่อก่อน C H E R อีกทีหนึ่งเซฟ เรียบร้อย เสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ ไฟล์ก็จะเอาไปถูกตัดนะครับ แต่ว่ามันจะเอากล้องออกไปดูยังไงวะ
ไม่ได้
<laughs> ตอนตัดอะ <laughs> นะครับ มันก็เอาไปดูไม่ได้นะครับ ตอนนี้ก็กลายเป็นว่า ณ ตอนนี้นะครับ ณ ตอนนี้นะครับนะ มันก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ในเรื่องของการทำไฟล์นะครับนะ เนี่ยก็ simulation มาดูนะฮะ มันก็จะตัดออกมาประมาณนี้นะครับนะ เนี่ยแหละครับเพื่อนๆ ง่ายๆนะครับ วิธีใช้ Type สาม ง่ายๆ แบบง่ายง่ายมากนะครับ ทีนี้เราต้องการที่จะใช้ใน part ไหนอะ กัด สาม ดี ใช่ไหมก็เปลี่ยนเป็นดอก V-bit แหลมๆนะครับ แบบนั้นนะครับ คือถ้าจะขุดนะครับ ก็เปลี่ยนเป็น Engrave เนี่ย สอง ดี Drilling Vinyl คือเยอะมากเลยอ่ะ แบบมันมีมันมีอะไรให้ทำเยอะมากเลยนะครับ
ต้องลองไปเล่นดู
ต้องลองไปเล่นดูใช่นะ ก็อันนี้เนี่ย เดี๋ยวเข้ากล้องก่อน เข้ามาเข้ามาคนละครึ่ง เข้ามาคนละครึ่งนะครับ นี่เห็นไหมนี่นะฮะนี่ฮะนี่อาจารย์นะฮะนี่อาจารย์นะฮะก็คือเขาเรียกว่าเราก็เราก็พยายามหาเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ หาโปรแกรมนะครับที่มันที่มันเอามา support มาทดแทนกันได้แหละเอามาเอามาใช้นะครับนะใครนะครับที่สนใจนะครับ อยากจะลองใช้ตัวนี้นะครับนะ ปรึกษาได้นะครับนะก็ inbox เข้ามาได้นะครับนะก็เดี๋ยวลองส่งไปให้ใช้กันดูแล้วกันนะครับ ง่ายนะครับ อันนี้ง่ายมากนะครับ ก็เรียนรู้ภายในระยะเวลาแค่ ประมาณวันหนึ่งอะเนาะวันหนึ่งวันเดียวนะครับ ตัดได้แล้วนะฮะ ซี เอ็น ซี ตรงนี้นะฮะ You can cam ไอ้แม่ you can cam ก็ใช้ง่ายครับพี่ป๊อปนะฮะน้องปิงบอกนะครับ อันนี้นะฮะก็ดีแล้วครับดีแล้วนะฮะเพราะว่า เวลาเรามีอะไรที่แบบมันมันมันแบบเขาเรียกว่าเป็นความรู้ดีๆอ่ะนะเราก็เอามาบอกกันแบบเนี้ยดีมากๆเลยนะครับ ดีมากๆเลยเพราะว่า คนหนึ่งอ่ะมันก็รู้เรื่องเดียวแต่สิบคนเนี่ยมันก็รู้สิบเรื่องนะครับนะเอามาแชร์กันแบบนี้นะครับ ขอบคุณมากเลยนะฮะที่รับชมกันอยู่นะครับนะอ่ะโอเคนะครับ ก็วันนี้ก็ประมาณนี้แหละนะครับนะ Type สาม Crack นะครับแบบว่าเป็นโปรแกรมที่ เอาไปใช้หลาย ๆ เครื่องได้นะครับ คือจะให้ใครแบบออกเส้นเฮ้ยตัดทำเส้นตัดให้หน่อยเว้ยเดี๋ยวออกไปตัดให้นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ใครว่างก็มันช่วยช่วยกันได้ทำให้งานเร็วขึ้นนะครับนะแล้วก็คนที่ทำก็ก็มีความรู้ติดตัวไปด้วยนะครับ แบบนี้นะฮะอ่ะโอเคนะครับ เดี๋ยวผมไปก่อนนะครับ ขออนุญาตนะฮะไปก่อนนะฮะแล้วเราเดี๋ยวเราก็จะ มาเจอกันใหม่นะครับ คลิปอื่นคลิปหน้านะครับนะ ก็วันนี้ก็พอหอมปากหอมคอเนาะอันนี้นะครับ
มา
แล้วเดี๋ยวเจอกันนะครับบ๊ายบายนะครับเพื่อนๆนะสวัสดีครับ ครับ